เพลงช่วยเพิ่นฟัง
เมนูอาหารเย็นวันนี้
เพิ่นฟังเพลง
ตำบักหุ่ง ปิ้งปีกเป็ด
ทำอะไรละ
และก็แกงเห็ดปวกใส่แมงจีนูนตั้งแต่เที่ยง
อีนางน้อยเห็นเพิ่นฟังเพลง
และก็ลาบนกพี่น้อง อาหารเย็น
เสียงเพลง
บ้านเย็นนี้
ไปเนาะ
อยากมีคน
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า สบายดีตอน จะสองทุ่ม
แม่นบ่
ล่าสุด
ปลาตะกี้บ่ปิ้งบ่
น้ำเกลือของนางกันยังบ่ทันได้เบิดอยู่พูนน่ะ
มันสิบ่น่าหัว ยังบักหลาย
ล่าสุด กินข้าวแล้วเจ้าพาไปหาหมอโลด มันปล่อยบ่ลงเลย มันอุดตัน
บ่ลงบ่
โอ้ย
บ่ฮู้ว่าเลือดเราเหนียวหรือมันอุดตันอิหยัง
หมอที่เตะแน่
เทิง
ปล่อยสุดมันก็บ่ลง อันบ่มันบ่ไหลอยู่ในแขนแล้วพี่ อันนั้นมันก็ค่อยหยาดคือเก่า แต่ว่าปล่อยสุดก็คือเก่า
ปรับแล้วมันก็บ่แล่นให้มันอยู่
ปรับลงแล้วมันบ่ลง
อืมปรับจั่งใดมันก็บ่ลง
ไปหาหมอแทงใหม่บ่
ไปหมอเบิ่งเล็กมันยังหลาย
ชุดเลยได้นะเอาขึ้นเชิงๆหาบ่อยาก อยากให้ค่ะ
ขนาดปล่อยจนสุดมันยังบ่ลง
คือบ่กินคือหน้าก็ไม่ใช่เบิดไฟ
หมอได้ใส่
เออ
บ่บักแนวอะ
มีบ่
ปิง
ไปแทงไหมเจ๊ อันหมองเก้าน่ะมันตันแล้ว
เลิกมันกันเที่ยงคืนเนาะ
เพื่อแจ้ง
ไปเบิ่งไม้อีกแล้ว
มันบอกว่า มันบอก มะ บ่เลิกเนาะค่ำค่ำ
บ่ปล่อยสุดมันก็คือเก่า
บ่ปล่อย
มันบ่ไหลในแขนแล้วนั่น
มัน ไหลลง
อืมบ่ไปเสียบมัน
แค่มันก็จะเบิดแล้วเนาะ
อืม
จะไม่อยากให้ไปเบิ่ง
เออ มันบ่ขาดเจาะแล้วมันจึ้งเลยเนี่ย
เออ
มันบ่ไหลจ้ะ
นั่นแหละเนาะ
สรุปแล้วมันไหลอยู่เนี่ยมันย่อยอยู่เออย่อยอยู่ห้องเครื่องจะย่อย
หูตัน เลือดตัน นี่ก็ขึ้นเลยเนาะ
จังว่าไปเบิ่งเนาะ
บ่แม่นเข็มหักคาบ่เจ๊
มือแห้งๆพุด ปนแห้ง
เขาปล่อยสุดแล้ว
ชุดแล้ว
แล้วมันก็บ่ลง
ขึ้นชุดแล้วเจ้าสิหันลงให้มันหยาดแล้ว
มันก็บ่ลง มันบ่ไหลอยู่แขนแล้วพี่
ๆสุดแล้วเนี่ยนั่น
อืม
เปิดกล้ากล้ามัน
ก็คือเก่าแล้วอยู่พี่นะมันบ่ไหล
บ่ฟังเหรอ
ไปสิพาไปหาไปเจ็บ
บ่ฟัง
มาเลยว่ะ
อืม
หลานก็บ่อยู่อยากเมื่อแล้ว
ไปเกาเปิดกับกับสิพัง
เอาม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 า
อืม
อีหยัง
มาลูกมากินข้าวนะแม่มา
หือ บ่
อยากไปน้ำ
หืม ดีใจบ่ นี่
อยากชอบ
สอง
จ้องจ้องครับ
สอง ดีจังโอ้ยมาบืนมาหาข่อยยังดีเดียวดิ ไปไปอยู่น้ำนองเมยก่อนเร็วๆเออ
ว่ามัน
อยากมาหาข่อย
ทางกระโดด
บ่มีหมู่แล้วก็บ่อยากอยู่ ไปไปพาวกินพาวเมื่อหลานอยากเมื่อแล้ว
นกข้าวนกข้าวด้วย
นางบ่อยู่เด้ บ่แม่นเฮือนนางนางบ่นอนเด้ มื้อนั้นก็เบิดมื้อ
เขาไปหมองอื่นเว้นนะทุก บ่นอน มันกินหอเนาะ
ไปบ่ได้บ่ได้ดอกเนาะ
ก็อยู่ใช้มันก็
ทำเจ้าก็ได้มาแล้วจะไปใช้ก็
เล็กน้อย
ยังว่าบ่เลี้ยง
น้องทำน่ะไปใส่เบ็ดน้ำเขา ยังบ่มาอยู่ ไปใส่เบ็ดกบ
เขาใส่แล้วเขาก็อยากหลอกมา
อิหยัง
เป็นยัง
เขาเลย
มันไก่ไก่บ่
เขาเลย
ไปไปกินข้าวเร็ว
มัมมัม
อย่าไปใส่ไก่
ๆยายบ่เก็บผักบุ้งมาลวกผักบุ้งหลายหลายกำลังงาม
มัมมัมมัม
สงสัยสิเก็บขายวันอาทิตย์นี่ล่ะ
ตัวนี้
ไปขาย
หลายแฮงคัก ตอนแรกว่าสิให้มันฮอดเดือนจังสิเก็บขาย
เขากระเดาลงไปพายน้ำเดือมาไล่น้ำหอนยาว
เขาบอกไป
เต็มตู้
เขากระเดาแล้วถึงจะโป้
บ่ได้ว่ามากินจะเถื่อ
เขาบอกมา ไว้อย่างแล้วแล้วเขาหอดขวด
พายกับบริย่างนะ
จูจ้ากับบัมบัมบัม ดูอะไรจ๊ะ
เขาชื่อใจเรามาก
นี่จะดูอะไรจ๊ะ
ตกไปน้
จุ๊จุ๊จุ๊
กินข้าวแซ่บอยู่บ่เจ้
เบิกไอ้พานางเบิก
แซ่บนางว่าคือสิบ่ตายง่ายดอก <laughs> ยังกินข้าวแซ่บอยู่ ขนาดคนที่เขาบ่กินข้าวกินน้ำเป็นเดือนสองเดือนก็ยัง ยังอยู่ได้อะ เนาะคนป่วยที่เขาเจ้าบ่ค่อยกินข้าว อันนี้ยังนางยังกินข้าวแซ่บอยู่
เร็ว
เอาเนาะ
อยากมาหาข่อยว่าอย่างไรซะนะ
ลูกขึ้นลูก
เก็บผู้เดียวก็เจ็บเจ็บตัว
อยากมาหาข่อย
จับซะ
พอเจ้าผมมีแห้งบ่
อิหยังบ่จักตีนจักมือ
มันจะขึ้น
มือมันเบิก ขาแข้ง
สิมานำยังอยู่เดี๋ยวนี้ หึ บ่สิมา
สายทางมันเลียวเห็นมันยังไห้นำเลยอีแม่ สายทาง ผู้เฒ่าบ่เว
โอ้ยผู้อื่นก็บ่อยากไปแล้วเจ้าดิ บ่อยากไปแต่ต้องข่อยนี่
เอาเอา
เขาว่าได้ก็เอาแน่เอาแน่นะ
แน่แน่แล้วเฮ้ย
ไป
นางงามโลก
ไป เลือกคนอุ้มอีกเด้อ ผู้นั้นอยากอุ้มผู้นี้อยากอุ้มบ่ให้อุ้ม ซุมยายมายายลี สิให้อุ้มบ่ยายบุญนี่
ครอบครัว
เฮ็ดที่จริง
เนี่ยก็แม่
เฮ็ดที่จะคือมันทำ
น้ำเกลือนางบ่ไหลบ่มีว่าให้ถอดออกซะ แล้วจังไปหาหมอใหม่แล้วให้เสียบใหม่นางบอกว่าขี้คร้านเสียบหลายเทื่อ
ปกติน้ำมันจะบ่ค้างบ่ค้างเลยอยู่นี่เนาะ
ขนาดปล่อยสุดมันยังบ่ไหลอ่ะ ปกติปล่อยสุดมันก็ไว
มันจะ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 
เลือดนางเหนียว
เหนียวหรือว่าไขมันอุดตันเส้นเลือดเจ้
นักกว่า
อืม แล้วเป็นเอ่อแล้ววินหัววินหัว
แบบนี้
อืมจนใหญ่คนเรานี่นะ สิเป็นไขมันอุดตัน พวกเวียนหัวไขมันในเลือดสูง ปวดหัวเวียนหัว ผอมๆก็เป็น เนาะ
ไขมันในกระโตบ่มีมีแต่ในเลือด
มัน
น้ำไม่หลาย
ไม่กินน้ำโบราณเนาะ
เนี่ยหมอนั่นเองที่เราขอสวนมือเทื่อช่องเทื่อ
คุณยายาแล้ว อาหารไม่ถูกปาก ไม่มีลวกผักกับแจ่วปลาแดก ยังปิ้งปีกเป็ดยังบ่ทันเบิดอยู่ ผู้มาหลังก็กินน้ำหลัง วันนี้อากาศเย็นๆ
เก้าเก้าเก้า
เจ้าผู้นอนเบิ่งข่าวเบิดมื้อน่ะสงครามไปฮอดไสแล้วเจ้ ฮะ เขมรตายจักศพแล้ว
มันบ่ได้บอก
เนาะมันปิดข่าวเงียบเนาะ มันสิบ่ค่อยนำเสนอเด้ ทางฝั่งมันน่ะ
เรื่องนี้เขาบ่ให้คนหูแล้วเขาบ่ให้คนหู
แท้จริงน่ะตายหลายทหารเขาเจ้า
ตายแล้ว ขากันเอาชีวิตแหละหรือรอบ่
ยายเอ้ย นายเอ้ย
เขาจะ
อืม
เล่นน้ำอีร้อยแน่
เขายังคนไทยชมหนังไง
มือแม่บริล่าง
เขาบอกเปิดเผย
ในเมื่อเขาบ่ยอม
แต่บางหุ่น
เขาย่านคนหูเขาย่านทหารหูว่าคนเขาน้อยลงน้อยลงเลย
ในเมื่อมันไม่ยอม ในเมื่อมันปากเก่งดีนัก ก็ลบมันต่อไป
บ่ย่า
อย่าได้ยอม
มันก็สิตายเบิดแล้วกันบ่
เอามันตายไปทั้งประเทศไปเลย
แล้วไป แล้วไปช่วยมันก็ว่า
เนาะ ปากดีอวดเก่ง
แล้วไปช่วยมันก็บอกอีลาวก็อยากได้อืม ดินเขมรมันหรอ
อืม
ร่วมหัวกัน
อืมเอาไว้
เราก็เป็นนักออกข่าว
เอาไว้
นอกไปเดี๋ยวเนาะ ไม่เที่ยวขาย รถไป
เขาบ่ได้ไปนะ
นี่ไปถึง ข้าวเดินทางไปกันอยู่
เขาไปยังเกาหลีตอนนั้น เขาเอาหูภาพมาเดียว
อ่ะเจอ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 เธอเป็นเด็กน้อยเหรอ
ไปเฮียน
อะมัมมัมใช่ไหม อยากมัมมัมใช่ไหม
เป็นกำลังใจให้
เจอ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 
คนที่อยู่แถวอันชายแดนเนาะ
ป๊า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 
ลำบากแต่คนดูแลชายแดนเนาะ
อืม
ไปที่จะเกิด
อพยพนี่มันแบบ
เอ้ยจ้า
บ่คืออยู่เรือนเจ้าของเดะ
ไก่สุรินทร์
อืม
ศรีสะเกษ
ถิ่มเงินถิ่มงัวถิ่มควายเนาะ
บุรีรัมย์
ไปอยู่จุดก่อน
เขาเจ้าอพยพไปอยู่สนามกีฬาเนวิน
กินหมดทุกอย่าง
บุรีรัมย์
กินหมดทุกอย่างครบ
บุรีรัมย์ยังห่างมัน
นึกว่าเบิดสมัยมันนะเนาะ
สุรินทร์ติ
ถ้ากบาปกับเขาเนาะ
นึกว่าสมัยสมัยของเขา
ที่เห็นแต่ตอนสมัยตะกี้นะแม่
จิตเสียข้าวไป
เขาเจอวัดตะกี้นะ
อ๋ออย่าจูบแห้งไว้ที่
สมัยนี้แห่งพัทยาไหมถิ่มตู้มลงมาเช็ดก็น้อง
อืม
บริยังหมุนเบิด
เออ
อยู่เฮือนอยู่สร้างอย่างบริเป็นโชคตะกี้
น่าอีเป้า
นั่งลงแน่
อาจารย์
อย่าเลาะหลาย
จ้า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 
ไม่ได้จกปากนะ
นมเดี๋ยว
เขาล้นอยู่
อีน้องเฮ้ย
ตัวเองไปกินหญ้าปีกเป็ด
คันปุ่งเขาจะไป
แต่มะฮุ่งมันแซ่บถูแซ่บแซ่บ
ซอส
เมื่อคืนนี่ก็ตำบักหุ่งก็แซ่
เอาเบิ้งบ่
มันจางจังหน่อย
บแซ่บเลย
เบิ้ง
อิหยังเดี๋ยวนี้
มันจะ
โอ้ย มากอดขาเขาอีกแล้ว
คุณเฮงไม่ได้ไป
เขาเอา
ก็มีแห้ง
อยากให้หมู่อุ้ม
กอดขาก็มีแห้ง
ถ่ายอุ้มตะเฮิงละมอ
ไหนอุ้ม
น้ำไผก็บ่ไป อยากไปแต่น้ำข่อยเนี่ย
อืม
โอ้ย
มันไหนมันเฮ็ดเอาได้นะมันเฮ็ดเอาได้
เออ เรื่องความสนใจ เออ
หนังหนึ่ง
หนวกหูแล้ว
อ่ะตบมือเลยตบมือเลย
ไปบ่ไปรบกับเขมรไปบ่ หืม
พาราติ
<laughs>
<laughs> มากอดข่อยเห็นยังเหรอ
เขาว่าเอาดีเขาก็จึงเนี่ยนะทำได้
มันจะเสียงเพิ่น
อันนี้เราถึงจึงเป็นอย่างนั้นไม่ถูก
มาข่อยสิเอานี่มา
ที่หายถูก จุง
บ่หลายบ่หยาจะแจ๊ก
อยากไปว่าจะได้ชนะ ห้องอยู่กากๆอยู่บ่อุ้มก็ดี
งื้องื้อ ข้างงื้องื้อ
โอ้ยไปไปกินข้าวแล้วก็ไป ไปกินกระตับมะฮุงไปบ่
บริโภคน้ำบ่อนะแม่
อืม
กุ้มเลยดมเลย
อืม อืม
หยอกได้
แพงแพง
โอ้ย
นางเดี๋ยวมันไปล้างมือมัน
งอกหือ
แจ็คยุ้งบ่แจ็คช้าง
ไปไปก็ยายบุญนี่นี่ยายบุญนี่ ไปแม่นี่ ไปว่าก็ยายบุญนี่ ฮะ บ่อยากไปว่าก็ยายบุญนี่ มา ยิกกันเจ็บเจ็บจนเลือดออก
มันเด็กลงมันกลับแล้วมันเด็กลงเลย
มันยุ่งเยอะ
ยุง
มันเด็ก
ไปเผากินอยากเผาเมื่อ อยากนอนบ่จักนอนจะเครื่องมันนี่ยายรวย
สองเพื่อ
พุนอทำนี่นอนจองเถื่อ
นอนดึก
พุ
นี่กลับเมื่อก็สี่ทุ่มห้าทุ่ม
โอ้ย
เมื่อบริโนอนง่ายนะ
ไปอยากไปใช้ ฝืนประเทศนะ อืม เอาตบมือตบมือ เอาตบมือเร็วๆ ตบมือนี่นี่ ตบมือ
มันปาก
เอาตบมือลายลาย ลายลาย ลายลาย ลายลาย
ตำมุงก็แซ่บแห้งจนได้จำน้ำ
ลายลาย ตบมือตบมือ แซ่บตำมะฮุ่งกับเบิร์ด อันผู้ป่วยนี่กินข้าวแซ่บกว่าหมู่
ไม่ได้เถื่อว่า
<laughs> ว่าแล้วสิกินข้าวข้าวบ่แซ่บแล้วให้ก็แซ่บพะนะ
แค่เรากินคอย
อืม
หมูหลายคนเลยมันแสบมันมีแห้ง
คันกินช้ำล่าว่างมาเนาะ คอย
จ้ำหยัง
เมื่อ
ก็กินกระแรงจับ
ก็แซ่บแล้วว่ะ
บ่ให้มีแห้งจากเมื่อ
แซ่บมันจำ
โอ้ย
โอ้ยจะแม่นโห
เฮ็ดหยังเด้
ทำมาแซ่บแซ่บ
ตี อืม
ตำรสซ้อมไม่แซ่บป่ะ
อืม
ปิดไปเลยบัด
มึงเฮ็ดเอา มึงแน่น่ะ
เอาเบิ้งบ่เอาเบิ้งบัด
โอ้ยหนวกหูดิ
หืนแดะน่ะ หืนแดะน่ะ
หนวกหู
สั้นบื้นๆค่ะ
นี่มากลุ่มยิกหูหมูนี่ เออ
โหเนาะ ไผสิเอาได้
บัดนี้ก็เมื่อยแล้วบัดนี้มันไปเป็นนี่
เหลือน้อย
ไล่ดึงไล่จ้อง
ไว้ ไว้อยู่เนาะ เอาบ่ได้ก็ผูกกันนี่
ว้าย
อืม
เมื่อนี่อาบน้ำให้ไหมโลดนี่
ว้าวแล้วนะ
มันฮอดนี่
ว้าวแล้วนะว้าวบ่เป็น
อ่ะตบมืออ่ะ
น้ำหนักมาพืชแล้วมันหมัก
อ่ะตบมือ อะไรล่ะ
บุญใช่ลงบุญใช่ลง
ลายลาย ตบมือตบมือ ลายลาย
อ๋อจับบ่แพ้มันดีดมันชักบลุ่มบลุ่มไม่หลังเนาะ
ตบมือ อืม นางก็เริ่มไปเป็นแล้วเอายากซุมื้อนี่บ่จักคานบ่จักยืน ครั้งใส่คอกไว้ก็ สิย่างไวอยู่นี่สิย่างก่อนขวบ
เพียงหัวเข้าเขานี่แหละเนาะชู
มาลูกมา
ย่างกะ
อืมจับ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 หน่อยหน่อยอ่ะ
บ่ฮอดสิบเดือนดอก
ไอ้แตะไอ้แตะนั่นแหละ
ย่าง อืม
เพียงหัวเขา
อืม
บ่ช้ำหัวไม้เงิน
โอ้โห
เข็ดอีหยัง
โคตรเนาะเบิ่งนั่นน่ะ
จ้องหัวจ้องหางอยู่นี่ ว้าย
ก็อยู่นั่นแหละเฮ้ยล่ะนะเขาชิเมื่อปลาเลยนะ
ไป สีหูสีตาอะไรเนี่ย จะเข็ดหยังเฮ้ย
อืม
เมื่อ ทำเบรกอยู่ละเมื่อ
เอาหายมา
<laughs> เครียดเขาไล่บ่ เมื่อ บ่แม่นเพื่อนเจ้าของ เจ๊กินแล้วไปหาหมอนั่น
จะโทษอะไรมาหา
เขาสิมาบ่
มาเขาว่า
ไปเสียบไม้มันมันเลือดมันบ่เข้าแล้ว
ไปกับหนทางคืออยากตายยังคือจากหามา
นอนมาลูกไก่งานนอนนอนแบบนี้จอยเลย
เป้งสุดกับบ่ไหล
น่าเป็นน้ำไม้เลย
ให้เรามา
ละ
อะไรพี่น้องจ๋ามาในก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้
สวัสดีจ้า
ไปแล้วท่านผู้ชมสบายดี
เท้ามาเถอะ
สวัสดีจ้า
ดีค่ะ
บาย
สบายดีจ้า สบายดีจ้า
สวัสดีจ้า
สบายดีจ้า